สวัสดีทุกคน คลิปวิดีโอนี้ป้านาจะมารีวิวเหรียญ จิวเวลรี่นะคะเหรียญจิวเวลรี่ค่ะเหรียญสามกษัตริย์ค่ะเหรียญจิวสามกษัตริย์คือพอดีว่ามี FC ท่านหนึ่งนะคะ คอมเมนต์มาบอกว่าป้านาถขอดูเหรียญชัดๆหน่อยเหรียญที่ทำสามกษัตริย์มาขอชมด้านหลังด้านหน้าให้ชัดๆหน่อย ขอดูรายละเอียดพร้อมราคาใช่ไหมคะป้านาถก็เลยถือโอกาสไลฟ์ให้ชมพร้อมๆกันตรงนี้เลยนะคะเพราะว่าถ้าป้านาถถ่ายเป็นคลิปส่งไปเขาก็ได้ดูคนเดียวเนาะป้านาถก็เลยถือโอกาสซะเลยนะถ่ายให้ทุกคนชม จะมีนะครับ ชนิดราคา50 บาทจะมี5เหรียญค่ะอันนี้นะคะ50 บาท นี่ค่ะ50 บาท5เหรียญนี้อันนี้20ค่ะ อ่ะชม50 บาทนะคะ5เหรียญ5ป้านาถไม่มีกล่อง5หลุมค่ะป้านาถพอดีว่าป้านาถมีกล่อง8หลุมเป็นกล่องของ พระประจำวันค่ะเนี่ยค่ะพระประจำวันเกิดเป็นกล่องเปล่าที่พระประจำวันเกิดป้านาถก็เลยถือโอกาสเอามาใส่ก่อนก็สวยดีนะคะ เริ่มจาก เหรียญ แรกเลยนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะนะคะรัชกาลที่9นะคะอันนี้ด้านหน้าค่ะชมด้านหน้าเอ๊ะต้องเปิดแฟลชไหมเนี่ย อ่ะเปิดแฟลชจะสวยกว่าเนาะ เนี่ยค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นชนิดราคา50 บาทที่ระลึกนะคะนี่ค่ะด้านหลัง เขาก็ทำสวยค่ะสวยงามนะคะอันนี้จะเป็น ในหลวงรัชกาลที่9นะคะด้านหน้าด้านหลัง เหรียญนี้นะคะจะเป็น เหรียญ ครองราชย์70ค่ะ นะคะครองราชย์70ต่อมาก็จะเป็นนะคะนี่ค่ะพระพันวษาเป็นพระราชินีนะคะในแบบพระนามพระองค์ท่าน ตอนที่ออกเหรียญค่ะ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะเนื่องใน โอกาส พระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบค่ะ7รอบราชินีนะคะ12 สิงหา2559ค่ะอันนี้ด้านหลังนะคะมาราชินีเสร็จแล้วก็มหารัชกาลที่10รัชกาลที่10นะคะพระนามตอนที่ออกเหรียญนะคะ เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้าวชิราลงกรณสยามมกุฎราชกุมาร เนื่องใน โอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบค่ะ 28 กรกฎาคม 2555 นะคะ ด้านหลัง อันนี้จะด้านหลังเขาจะสวยค่ะ เพราะรายละเอียดเขาไม่รายละเอียดเขาชัดเจนนะคะ หมายถึงรายละเอียดของ เหรียญค่ะ รายละเอียดเขาชัดเจน อันนี้คือมีรัศมีเยอะนะคะ ลายเขาลวดลายเขาเยอะค่ะ ด้านหน้าและด้านหลังพระพันภาษาแล้วพระบรมอภเทพค่ะ เหรียญนี้นะคะ เหรียญ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสพระราชพิธีฉลอง พระชนมพรรษา5 รอบ 2 สิงหา 2558 ค่ะ 5 รอบพระเทพนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ ดูแล้วสบายตานะคะ ดูสะอาด สบายตา เป็นสามกษัตริย์ค่ะทำสามกษัตริย์สวยสวยงามมากนะคะ น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งค่ะ อันนี้ค่าทำนะคะ ก็แพงเลยนะคะ ค่าทำหลายตังค์เพราะว่าอันนี้เขาไปจ้างข้างนอกทำค่ะ เขาไม่ใช่กรมออกนะคะ เหรียญปกติจะเป็นเหรียญนิกเกิล50 บาท ธรรมดานี่แหละค่ะนิกเกิลที่ระลึก50 บาท อันนี้ ช่างข้างนอกเขาทำนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญตัวติด ราคาแพงของเหรียญ50 บาทค่ะ เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยที่สุด นะคะ เหรียญเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ค่ะ ชื่อเต็มๆของเหรียญนะคะก็คือ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าสมเด็จเจ้าฟ้า เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เนื่องในโอกาสพระราชพิธีฉลองพระชนมายุ5 รอบ 4 กรกฎาคม 2560 ค่ะ 2560 จำนวนผลิตเพียง 140,000 เหรียญเท่านั้นนะคะ เขาบอกผลิตน้อยสุดนะคะ หายากสุดนะคะ และคือ ที่ผลิตน้อยเพราะว่าช่วงที่ ป้านาจำได้ว่าช่วงที่ออกเหรียญจุฬาภรณ์ที่เราเรียกกันสั้นๆขออนุญาตเรียกสั้นๆนะคะ จุฬาภรณ์ที่เราออกเหรียญจุฬาภรณ์เหรียญนี้นะคะ ทางกรมออกนะคะ จะเป็นช่วงจังหวะ ใกล้เคียงกับเหรียญพระราชทานเพลิงศพ รัชกาลที่ 9 ค่ะ เราจะเอาเงินกันนะคะ นักสะสมพ่อค้าแม่ค้านะคะ รวมทั้งป้านาถด้วย เอาเงินนะคะ ไปจองเหรียญ พระราชทานเพลิงศพ เหรียญพิธี ถวายเขาเรียกเหรียญอะไรล่ะนะคะเหรียญพระเพลิงเหรียญพระเพลิงอะค่ะง่ายๆเดี๋ยวป้านาถพูดผิดนะคะขออภัยนะคะเหรียญพระเพลิงเหรียญถวายพระเพลิงโอเคถูกละ เราเอาเงินไปจองเหรียญถวายพระเพลิงกันหมดนะคะ ช่วงนั้นทองแดง แป๊บเดียวค่ะ 3,000 ประมาณไม่ถึงครึ่งวันทองแดงหมดแล้วนะคะ ก็จองกันค่ะ ส่วนเหรียญเงินและเหรียญทองคำก็ยังพอมีให้จองได้วันที่2อยู่นะคะ แต่ขอบอกนะคะเหรียญเงินและเหรียญทองคำนะคะเหรียญเงินณตอนจองตอนนั้นราคา 2,000 บาทนะคะ จอง 2,000 ณ ปัจจุบัน ไม่อยากจะพูดเลย ไม่พูดดีกว่า <laughs> ไม่อยากจะพูดแต่ขอไม่พูดดีกว่านะคะ <laughs> เอาเป็นเว้นไว้เป็นที่เข้าใจกันแล้วกันเนาะทุกคนเข้าใจอยู่แล้วเอาเป็นว่าเว้นไว้ในฐานะที่เข้าใจแล้วกันค่ะเหรียญเงินในปัจจุบันนะคะค่ะส่วนเหรียญนี้นะคะเหรียญเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ เราก็ไปจองกันเหรียญ ถวายพระเพลิงกันหมดเนาะ พอเปิดจองจุฬาภรณ์ทุกคนก็ คือมุ่งอยู่กับถวายพระเพลิงอย่างเดียวเลยนะคะ ก็มองข้ามเหรียญนี้ไป เขาก็จึงผลิต ตามจำนวนจองอะค่ะ เหรียญขัดเงาเหรียญ เงินอะไรประมาณนี้ค่ะจำนวนผลิตก็ออกมาน้อย พร้อมกับเหรียญที่ระลึก50 บาทอันนี้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ค่ะ ก็ผลิตออกมาน้อยจำนวนผลิตเพียง 140,000 เหรียญเท่านั้นนะคะ ในขณะที่ประชาชนนะคะ ตื่นตัวในเรื่องเหรียญสะสมกันมากนะคะจำนวนผลิตเพียง 140,000 เหรียญเนี่ยถือว่าน้อยมากค่ะเพราะว่าไม่พอกับความต้องการถ้าคนเก็บกันจริงๆอะนะคะเนี่ยค่ะเหรียญนี่จะเป็นตัวติด นะคะเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยที่สุดในเหรียญ50 บาททั้งหมดค่ะ ที่ราคายังไม่สูงมากนัก เพราะว่าเหรียญนี้เขาออกมาเป็นปีสุดท้ายค่ะ ออกมาปีตอน2560 ค่ะ 2560 ซึ่ง ในหลวงสิ้นพระชนม์2559 นะคะ 2560 นี่คือจึงออกมาทีหลังละ นะคะ สิ้นสุดของรัชกาลที่ 9 ไปแล้ว ด้านหลังก็สวยนะคะ สวยงามมาก ค่ะ เนี่ยค่ะป้านาถก็ใส่กล่อง อันนี้จะเป็นเหรียญ 20 บาท อันนี้ก็จะเป็น 20 บาทอีโคล่า อันนี้จะเป็น 10 บาท ราชินีค่ะนะคะป้านาถก็รวมกล่องแบบนี้เห็นชัดเจนเนาะโอเคค่ะป้านาถก็มารีวิวให้รับชมนะคะ ตามคำขอค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ